ให้หนูเขียนตรงนี้เป็น 2x กำลัง2ลบ 7x แล้วบวก 7 เพื่อจะได้เหมือนในรูทที่เป็นบวก 7 แต่ของเดิมใช่ 7 ไหม ไม่ใช่ของเดิมเป็นแค่เลข 3 7 มันเกิน 3 ไปเท่าไหร่น้อง 4 ให้น้องลบ 4 ออกครับ เพราะ7ลบ4จะเหลือ 3 ทางขวาเหมือนเดิมทุกคนจดครับ ต้องแบบนี้ ต้องเขียนอย่างนี้ครับ ในรูทเหมือนเดิมนะครับ เป็น 2x กำลัง2ลบ 7x บวก 7เขียนเลย เอาใหม่ครับ ตอนแรกย้าย 7x ไปก่อน พอย้ายเสร็จ เปลี่ยนเลข 3 เป็นเลข 7 แต่มันเกินมา 4 ก็เลยลบไป 4 จะได้เท่าเดิม ถามว่าที่เราทำอย่างนี้ เพื่อให้ในรูทกับนอกรูทหน้าตาเป็นยังไงกันตอบ เหมือนกัน แล้วตอนนี้เหมือนกันหรือยังพูด เหมือนแล้ว ให้น้องทำการสมมุติตัวแปรครับ ให้รูทก้อนนี้ครับ ชื่อว่า a จดเลยครับ ให้ตัวรูทชื่อว่า a ย้ำนะครับ ให้ตัวรูทชื่อว่า a ส่วนตัวที่ไม่มีรูทแปลว่ารูทมันหายไปแล้ว เขาเรียก a กำลังอะไรดังๆครับ a กำลังสองเพราะกำลังสองรูทจะไม่มีไงล่ะ อ๋อยัง นี่แหละเขาเรียกสมมุติตัวแปร เป็นการสมมุติตัวแปรแบบที่2ครับ ไม่เหมือนข้อแรกที่เป็นส่วนกลับ อ่ะสรุปตอนนี้เราไม่มีรูทแล้วครับ เราเป็น a หมดแล้ว ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อย ซ้ายมือขึ้นด้วย a กำลังอะไรก่อนพูด a กำลังสองลบกับเลขอะไรข้างหลังครับ ลบ4เพราะ4ไม่นับ ทางขวาครับ ข้างหน้ารูทมีเลขอะไรอยู่ 3 กลายเป็น 3 อะไรครับน้อง 3a เห็นไหมโจทย์จะเป็น 3a ย้าย 3a ไปเร็ว กลายเป็น a กำลังสองลบ 3a ลบ4เท่ากับ0เตรียมการแยก factor ครับ มาแล้วครับ แยกได้กี่วงเล็บ 2 ครับ อันแรก a อะไรครับ a ลบ4อีกอันหนึ่ง a บวกอะไรครับ บวก 1ทำไมต้องเป็นลบ4บวก1ดู ใกล้คูณใกล้ได้ลบกี่ a ครับ ลบ 4a ไกลคูณไกลได้ 1 อะไรครับ 1a ลบ 4a กับ 1a รวมกันเหลือลบกี่ a พอดีเลย ลบ 3a